สวัสดีครับพี่น้องประชาชนเขตลาดพร้าวถือเป็นเขตศูนย์กลางเขตหนึ่งในกทมทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับเวลาคนอยู่กันเยอะๆวันนี้พร้อมด้วยทีมงานสก.ลงไปดูจริงๆครับลงไปหาปัญหาที่แท้จริงเรื่องแรกชัดเจนครับเขตลาดพร้าวมีหลายคลองและหลายคลองนั้นกลายเป็นคลองที่เน่าเหม็นไม่มีการแก้ไขครับวันนี้ไปดูที่คลองหลังวัดลาดปลาเค้าหลังวัดครับมีคลองที่ควรจะเป็นคลองที่สวยงามแต่ว่าคลองหลังวัดลาดปลาเค้ากลายเป็นคลองที่เน่าเสียแล้วก็มีกลิ่นมากเลยสงสัยครับว่าทำไมคลองหลังวัดลาดปลาเค้าถึงเน่าเหม็นตลอดกาลก็เลยเดินตามคลองไปสุดท้ายแล้วรู้เลยครับคลองหลังวัดลาดปลาเค้าจะไปต่อคลองหลุมไผ่ฮะจากคลองหลุมไผ่มาเป็นคลองลาดพร้าวคลองบางบัวจากนั้นไปต่อถึงอุโมงค์ยักษ์ที่บึงพระรามเก้าก่อลอดใต้คลองแสนแสบไปขึ้นที่พระโขนงเพื่อจะปั๊มสูบขึ้นแม่น้ำเจ้าพระยาต่อไปปรากฏว่าเดินมาเป็นกิโลครับไปเจอปั๊มสูบน้ำที่สำคัญคือมีเครื่องสูบน้ำ4เครื่องทำงานอยู่แค่เครื่องเดียวแสดงว่าแบบนี้น้ำที่เน่าค้างอยู่ก็จะค้างอยู่ตลอดกาลเพราะว่าเครื่องสูบน้ำทำงานได้นิดเดียวผมแนะนำครับเพิ่มเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าราคาไม่แพงเนี่ยอีกสักเครื่องหนึ่งตรงแถวคลองวัดลาดปลาเค้าจะช่วยทำให้น้ำที่เน่าเหม็นเนี่ยมีการหมุนเวียนสุดท้ายแล้วคลองนี้ก็จะสะอาดขึ้นนั่นก็คือปัญหาน้ำเน่าเสียถ้าเกิดเรารู้แก่นแท้ของปัญหาอย่างไรเราแก้ปัญหาเราทำได้แน่นอนนอกจากนั้นแล้วพื้นที่เขตลาดพร้าวบ้านคนเนี่ยหลังคาติดกันเลยครับเพราะเป็นเขตที่อยู่กันอย่างหนาแน่นท่านี้เดี๋ยวนี้พ่อแม่ลูกเนี่ยอยู่กันห้องเล็กๆไม่มีพื้นที่ออกกำลังกายครับคนลาดพร้าวต้องการพื้นที่สาธารณะมากขึ้นแต่ที่น่าเจ็บใจก็คือในพื้นที่เขตลาดพร้าวมีบึงอยู่เยอะเพราะอะไรเพราะในอดีตเนี่ยเขามีบ้านจัดสรรยุคแรกๆเขาก็ขุดดินขุดดินขุดดินเอามาถมที่ทำบ้านจัดสรรใช่ไหมก็กลายเป็นบึงมีอยู่เยอะเลยแต่ปรากฏว่ามีบึงดีๆอยู่เยอะไม่ได้ใช้งานเลยครับผมเองมีความฝันนะครับว่ามีโอกาสเป็นผู้ว่าบึงสวนที่หมู่บ้านเฟรนชิพเนี่ยจะร่วมกับรัฐเอกชนแล้วก็ชาวบ้านพัฒนาบึงนี้ให้สามารถวิ่งได้รอบซึ่งระยะทางประมาณ 600-700 เมตรแล้วจะทำยังไงเจ้าเงินมาจากไหนไม่ยากเลยครับเดี๋ยวนี้บึงขนาด 45 ไร่ทุกคนอยากจะมาทำอะไรไหมครับอยากจะมาทำแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไงครับในต่างประเทศทำหมดครับเพราะเป็นพลังงานสะอาดลดคาร์บอนลดฝุ่น PM 2.5 และเมืองไทยก็มีการทำแล้วที่เขื่อนสิรินธรจะสามารถทำพลังงานสะอาดได้โอ้โหมหาศาลเลยข้อแรกได้พลังงานสะอาดแล้วรายได้จากตรงนี้ครับนำมาพัฒนาบึงหมู่บ้านเฟรนชิพให้พี่น้องประชาชนสามารถวิ่งได้รอบมีความสุขนะครับพาสัตว์เลี้ยงมาเดินได้และข้อสุดท้ายเมื่อมีคนมาเดินเยอะมีความสุขมาออกกำลังกายก็ส่งเสริมเศรษฐกิจพื้นที่ให้คนมาค้าขายพ่อค้าแม่ค้าลืมตาอ้าปากได้ได้รายได้ดูแลครอบครัวได้ทำทีเดียวได้3เด้งครับ เขตลาดพร้าวเป็นเขตที่น่าสนใจมากๆ เป็นเขตที่มีโอกาส และจะเป็นเขตที่เราสามารถแก้ปัญหาทั้งเรื่องน้ำเน่าเสีย เรื่องพื้นที่สาธารณะ วันนี้ขอบคุณทีมงาน ขอบคุณคนลาดพร้าวมากๆนะครับ แล้วก็ผมยิ่งเดินนะครับ ยิ่งเข้าใจแล้วยิ่งมั่นใจเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับ